วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับไป ชมรถไฟขบวนสินค้านะครับที่ เก้าแปดห้า นะครับ ต้นทาง กรุงเทพนะครับ ไปทางสุไหงโกลกนะครับ เดี๋ยวจะมาหลีกเข้าทางสองนะครับที่ สถานีนครชุมนะครับ หลีกให้กับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ ลอด อุโมงค์ ทางรถไฟนะครับ ไปฝั่งนู้นนะครับ เราก็ จะไปรอถ่ายขบวน เก้าแปดห้า นะครับ ให้ชมกัน ตอนนี้ได้ยินเสียงหัวรถจักรนะครับ Alsthom มาแล้วนะครับ ขบวนน่าจะใกล้มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ขบวนสินค้า เก้าแปดห้า นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ เดี๋ยวจะเข้าหลีกที่รางสองนะครับ ที่สถานีนครชุมนะครับ หลีกให้กับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ ขบวนสินค้า เก้าแปดห้า นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทาง สุไหงโกลกนะครับ หลีกเข้าทางสองครับวันนี้ เดี๋ยวขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ฮะ จะตามหลังมานะครับ ต้องหลบให้ก่อนนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ สี่สี่ศูนย์สอง เดี๋ยวเราจะเห็นว่าขบวน เก้าแปดห้า นะครับ หลีกเข้าทางสองนะครับ นี่นะครับ หลีกเข้าแล้วนะครับ หลีกให้กับรถเร็วนะครับ ที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง